ตำรวจสอบสวนกลางสะกดรอยติดตามจับรถกระบะตู้ทึบได้2คันหลังจากพบว่ามีการรับงานขนแรงงานต่างด้าวจากชายแดนไปส่งที่จังหวัดสงขลานะคะแต่ว่าหลังจากแรงงานขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตในรถ2คนก็พาแรงงานทั้ง26คนไปทิ้งในป่าที่จังหวัดชุมพรจากนั้นขับรถหลบหนีแต่ว่าถูกตำรวจแกะรอยจนกระทั่งจับได้ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะติดตามจากรายงานคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ค่ะ
แรงงานต่างด้าวถูกนำมาทิ้งไว้ในป่าที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร โดยพบว่าเป็นร่างชาย2รายเสียชีวิตแล้ว และเมื่อเดินสำรวจไปในจุดไม่ห่างกัน พบอาการโคม่าอีก1ราย จึงถูกนำส่งโรงพยาบาลหลังสวนจังหวัดชุมพร และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนผู้รอดชีวิตเป็นชาย 18 ราย หญิง 8 ราย ถูกนำตัวไปสอบสวน จากการสอบถามผ่านล่าม พบว่าจ่ายเงินให้กับนายหน้า เพื่อนำพาไปส่งที่จังหวัดสงขลาแต่นั่งเบียดแออัดกันมาในรถหลายชั่วโมง ภายในรถกระบะปิดตู้ทึบ จนมีผู้เสียชีวิตในรถ2ราย คนขับจึงนำศพไปทิ้งในป่าข้างทาง รวมทั้งแรงงานต่างด้าวรายอื่นๆ ที่โดยสารมาในรถก็ถูกทิ้งทั้งหมด
มันจะมีรถกระบะที่มีตู้ครับ2 คันคันหนึ่งนั่งหน้าดูทางแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือทุกพวกนี้มา10 คน26 คนทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ระหว่างพามา พอนั่งกับรถได้ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับพวกนี้ก็เริ่มหายใจไม่ออกเอะอัด
อืม
เลยไปพวกนี้ก็เตะล้อรถเตะประตู เสร็จแล้วก็คนขับรถเนี่ยครับจอดรถเสร็จแล้วก็เทียบกับอีกคันหนึ่งครับเทียบกันเสร็จแล้วก็ให้ลงจากรถ10 คนแล้วก็มาเข้าที่รถอีกคันนี้ครับ คันที่นำหน้าครับ
ค่ะ
ให้นั่งกัน ประมาณได้ประมาณ20 นาทีเองแล้วก็เขาก็ให้ย้ายไปที่เดิมครับไปที่คันเดิมแล้วก็ระหว่างกลับมาจนประมาณเขาสังเกตว่าประมาณ9
อืม
โมงได้แหละแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนเริ่มสลบกันละ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ทนไม่ไหว
อืม
จนเขาก็เตะประตู
อืม
หัก
อืม
พอประตูหักปุ๊บไอ้พวกนี้ก็น่าจะไปไม่รอดนะครับ เสร็จแล้วก็เขาก็พามาทิ้งไว้ที่อำเภอหลังสวน
ตำรวจสอบสวนกลาง โดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้สั่งให้ตำรวจทางหลวง ตำรวจกองปราบปราม ตำรวจปคม ร่วมกับสภ.หลังสวนจังหวัดชุมพร แกะรอยติดตามรถขนแรงงานต่างด้าว กระทั่งพบรถกระบะต้องสงสัย ติดป้ายทะเบียนจังหวัดหนองคาย และจังหวัดสมุทรสงคราม น่าจะเป็นรถของคนร้าย ตำรวจทางหลวงเพชรบุรี จึงตั้งด่านสกัดจับรถกระบะทั้งสองคันขณะกำลังขับผ่านอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พบคนขับชื่อนายพิทักษ์อายุ 30 ปี และนายเสกสรรอายุ 21 ปี ทั้งสองปกปิดข้อมูล บอกเพียงว่าจะไปที่อำเภอหาดใหญ่
นี่ก็เป็นฝาน้ำที่ซื้อให้กินนะ ก็นั่งอยู่อัดกันอยู่เนี่ย
ใช่พี่ก็นั่งแบบ มันก็ไม่ถึงก็ว่าแน่นจนแบบว่าแบบเต็มตู้ไงพี่ก็คือนั่งเหมือนคนนั่งท้ายรถ
ปกติถ้าออกนู่น5 ทุ่มเนี่ยถึงประมาณกี่โมง
ออกจากนู่น5 ทุ่มก็ถึงปลายทางเลยหาดใหญ่เลยครับประมาณ ประมาณเที่ยง
ตำรวจจึงได้ถ่ายภาพคนขับรถทั้งสองไปให้แรงงานต่างด้าวที่รอดชีวิตซึ่งถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.หลังสวนตรวจสอบแรงงานต่างด้าวยืนยันว่าเป็นคนขับรถนำพาแรงงานต่างด้าวไปทิ้งจริง ตำรวจจึงได้ขอศาลออกหมายจับทั้งสองคนทันทีเมื่อจำนนต่อหลักฐานจึงยอมรับว่าได้ขับรถนำพาแรงงานต่างด้าวโดยขับไปรับทั้ง 26 คนมาจากพื้นที่นิมิตใหม่ชานเมืองกรุงเทพเพื่อไปส่งที่พื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยนายพิทักษ์จะบรรทุกแรงงานต่างด้าวส่วนนายเสกสรรจะทำหน้าที่ดูต้นทางและอำพรางโดยการใช้รถกระบะตู้ทึบผู้ต้องหาทั้งสองยังรับว่าได้รับการชักชวนจากเพื่อนในกลุ่มที่ขับรถบรรทุกขนส่งของมาด้วยกันชวนมาทำงานขนส่งแรงงานต่างด้าวเพราะรายได้ดีหากทำงานส่งคนสำเร็จจะได้รับค่าจ้างเท่ากับขนยาเสพติดจึงตกลงทำหลังจากนั้นมีคนใช้เบอร์โทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามานัดแนะจุดที่ให้ไปรับแรงงานต่างด้าวและจุดที่จะไปส่งแรงงานต่างด้าวโดยรับจ้างขนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 7-8 ครั้งได้รับค่าจ้างครั้งละ 70,000 ถึง 100,000 บาทขึ้นอยู่กับจำนวนแรงงาน โดยจะไปรับคนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเพื่อไปส่งยังพื้นที่ภาคใต้ ทั้งสองถูกตั้งข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและร่วมกันให้ที่พักอาศัยช่วยเหลือหรือช่วยด้วยประการใดๆแก่บุคคลต่างด้าวโดยในช่วงที่ผ่านมามีการลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าวมาจำนวนมากและถูกตำรวจทางหลวงสกัดจับได้หลายร้อยรายโดยมักใช้รถกระบะตู้ทึบและบางคันปกคลุมผ้าใบหนาทึบไม่มีช่องระบายอากาศจนเป็นลมหมดสติมาแล้วเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกระทั่งครั้งนี้ก็มีแรงงานต่างด้าวเสียชีวิตในรถซึ่งตำรวจจะต้องสืบสวนขยายผลถึงที่มาของเครือข่ายที่เป็นนายหน้าต่อไปสุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่นะคะ